ที่สิบเอ็ดหมู่สามตำบลพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครโดย นายวันลบสังชาวนา นางทันชนกบุญชู นายชลธารสังชาวนา ในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้วันดีฤกษ์ดีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสรัชชังเสนังสบันทุงนรินทังปริตานุภาโวจทารคตุติปริตวานเมตังสเมตาพันตาอวิสิตจิตาปริตังพนันตุสัพเพกาเมจะรูเปหิริสิขะตระเตจันตริเควิมาเนทีเประเทจักคามวานเทพอันอยู่ในอากาศ เทพทุกสถานทุกแห่งอันมีท้าวทัตกรสท้าววิรุฬหกท้าววิรูปักษ์ท้าวกุเวราเทพมีอำนาจเรืองฤทธิ์สิทธิศักดิ์ทั้งพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองเจ้าพ่อหลักเมืองผู้เรืองฤทธิ์อีกเทพสถิตทุกแว่นแคว้นแดนทวีปน้อยใหญ่ไตรโลกธาตุขออัญเชิญเสด็จมารับเครื่องสังเวยพีกรรมที่เจ้าภาพน้อมถวาย ขอตายายจงโปรดปราโมทรับเครื่องพีกรรมสังเวยคาวหวานสุราพลาผล ทั้งเครื่องบูชามาลาและธูปเทียน